ครับผ่านมาแล้ว
ผ่านแล้วเหรอ ค่ะ อะไรไม่ได้แซ่บปะ แซ่บ
อยากฟังสาย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับกิ่งฟ้าค่ะวันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะไปส่งเพื่อนที่คิวรถตู้ที่ลำปาง ไปไหน
ไปพะเยาค่ะ
กลับบ้าน ไปพะเยาไปเอากลับบ้านปิกบ้านเฮ้อ
ภาษาเลยคะ
ภาษาเหนือไงก็จะไปส่งเพื่อนกลับบ้านนะคะวันนี้เพื่อนลางานคือแบบสวยนะคะทุกคนอันนี้คือแบบแต่งตัวง่ายๆนะคะอันนี้น้องมินนี่ก็แบบแต่งตัวแบบชิลๆมากๆเลย
เข้าล่ะ เจ้าก็ได้ ชิวมาก
แล้วก็คนกลับบ้านนะคะก็จะแต่งตัวแบบง่ายๆอะไรเงี้ยชุดแบบ
ชิวมาก เออ แดง
ออกสีเขียวกันหมดเลยเป็นแบบสไตล์ง่ายๆวันนี้ซึ่งเราก็จะไปถามคิวรถตู้ว่าออกกี่โมงมีรถกี่โมงไปจังหวัดพะเยานะคะนั้นเราไปกันเลยค่ะ
ไปพีจารกาทายรถปหนึ่ง
มารับไปก่อนเลยเจ้าเนี่ย
เม้าส์มอยนะคะเม้าส์มอยนี่ก็ฟูจิมันสวยนะมึงว่าปะเนี่ยเห็นไหม มึงพะเยานี่ไกลปะจากลำปาง
100 กิโล
100 กว่าโลโอ้ยแม่จ้าว่าจะขับรถไปส่งไม่ไปล่ะ ก็คือแบบสวยอะค่ะวันนี้เราก็แบบ
กูบอกให้ไปส่งงาว
มาประชันเช้าอะไรเงี้ย
ไปส่งทุกได้ไม่ต่ำกว่าง่วยกันวะ
มึงเติมน้ำมันไหมล่ะ
เออ
มันมีรถเหรอ มันมีรถไหม
ฮะ
งาวกี่โล มึง
งาวก็เนี่ยจากนี่ขึ้นเขาไปก็ถึงแล้วอะ
ก็นิดเดียวใช่ไหม มึงเติมน้ำมันให้กูเสีย
300
300ก็ได้เดี๋ยวกูไปส่ง เมื่อคืนมารถคว่ำค่ะทุกคนต่อหน้าปุ๊บ แล้วเราก็แบบว่ามีเซนซิทีฟไงความเป็นแอร์รถทัวร์นะคะเราก็รีบวิ่งไปแล้วก็ไปเคาะป๊อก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 เป็นไรไหมคะเป็นไรไหมคะ
แล้วอีสองคนต้องทำอะไร
ใคร
คนที่รถคว่ำอ่ะ
เขากำลังหาอะไรไม่รู้อยู่ในรถนั่นแหละมันคว่ำใช่ไหมแล้วเขาก็เปิดประตู
หาใบประกัน
หาโทรศัพท์หรือเปล่าหาโทรศัพท์หรือเปล่า
ข้างคนขับอะไรอย่างเงี้ยใช่ เหมือนเขาหาเอกสารอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน
หาประกันจะโทร
แล้วทีนี้กูก็โทรหา1669ค่ะเสียงผู้ชายหล่อมากเลยนะคะทุกคนแบบเม้าท์มอยกันนิดนึงนะคะ
โทรหาสาวโทรหาสมบัติอะไรนะ
121
1331
121 อะไรนะ
อะไรอย่างเงี้ย
1331
เออ
คือแบบเราก็แบบ
คอลเซ็นเตอร์เหรอ
เออ
เม้าท์มอยกันนิดนึงนะคะ ก็ตอนนี้ก็ให้เพื่อนไปเอาแบรนด์อยู่นะคะก็คือแบบว่า พี่ต้นเขาซื้อของเป็นแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมข้างหน้าอ่านก่อนค่ะ ตอนนี้ก็พาทุกคนมาเติมลมรถก่อนแต่มีความรู้สึกว่า
ชำรุด
ชำรุด
ไม่เดี๋ยวไปเติมร้านซ่อมร้านอะไรเอาก็ได้ให้ช่างเขาเติม
ชำรุดค่ะ ก็เลยต้องรอเพื่อนที่นี่ก่อนนะคะ
แม่แกงหนูมากคิ้วหนูก็ไม่มี
เหมือนดุดดาวไงแบตจะหมดแล้วเหรอ ยังไปไม่ถึง คนเปลี่ยนใจนะคะ วันนี้เราก็จะขับรถไปส่งเพื่อนที่พะเยาเลยนะคะ ก็เดินทางไปกี่ชั่วโมงนะ ก็ประมาณ
2 ชั่วโมงครึ่งค่ะ
2 ชั่วโมงใช่ไหม แต่ว่า
แวะเที่ยว
ร้อยกว่าโลเนาะจากลำปางไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึง เพราะกูแค่อยู่แค่มอเดียว
วันนี้ก็เลยแบบว่าจะไปเยี่ยมบ้านเพื่อนสักนิดนึงนะคะทุกคน
อ๋อบ้านพี่อยู่แถวไหนนะมอพะเยาเหรอแถว
ฮะนี่แม่กา
อยู่แม่กามันถึงไหนมันเลยไปอีกเหรอหรือว่ายังไง
อ๋ออยู่ไม่กา
ยังไม่
ยังไม่เข้าตัวพะเยาจริงเลยเออ
ยังไม่เข้าตัวพะเยาใช่ไหมก็ไม่ไกลเนาะ
นี่ไง
5เอ้ยไม่ใช่ล้อหน้า35ล้อหลัง36เติมได้เลยเหรอ
อืม
มึงเข้าใจไหมว่านานๆทีแบบว่าเราจะได้เติมอะไรอย่างเงี้ย ก็ลำบากเนาะก็แบบต้องเติมลมรถอ่ะ
ก็สวยอยู่แหละ
สวยจริงเหรอ
สวย
อ่ะ เหมือนไม่ได้เติม
เติมลมเติมลมยังไงให้ลมไม่เข้าอ่ะ
เออ
เลยแม่รถเขาต่อ
เอาเหรอไป เดี๋ยวแวะกินข้าวก่อนนะคะ ก็จะมีแบบว่าส้มตำไก่ย่างค่ะ มีที่นั่งไหมคะแม่ค้า เสื่อก็ได้ค่ะ มีเสื่อไหม
กินบนรถก็ได้มั้ง
หรอ
ไก่ย่าง
ไก่ย่าง น่ากินมากๆ
พี่แล้วครับผม
ตกส้มตำบนรถเลย
เออนั่งกินบนรถเนี่ย
ทำไมลิ ปลาลิปตรงปากแล้วทำไมแดงถึงฟันล่ะครับ
ผมว่าถ้าเจอศาลาเนี่ยจัดเลยครับผมนั่งศาลาเลย
เฮ้ยศาลาตรง
ข้างหน้าน่ะเหรอ
หน้าโรง
ครับผม
เออ
พี่ถ้วยโฟมให้หนูเลยนะ ดูดิ นี่ค่ะมีถ้วยให้
มีถ้วยนะคะ
เราผ่านโรงพยาบาลยัง
เอาอะไร
ยัง
โรงพยาบาลศูนย์มะเร็ง
ไม่ได้
ผ่านแล้วครับ
ผ่านมาแล้ว
ผ่านแล้วเหรอ
ครับผม
ก็เลยไปอีกนิดนึงก็ได้ ใช่ไหม
ไม่ศาลาแล้วนะ
เออ รับอะไรดีคะ ส้มตำไก่ย่างวิเชียรบุรีค่ะอยู่ที่ไหนนะคะคุณแม่ คุณแม่อยู่ไหนนะคะ
ค่ะ อยู่ในรถ
อยู่หนองบัวลำพูครับ
อยู่หนองบัวลำพูมาขายอยู่ลำปางนะคะ มาไกลอ่ะคนอุบล หนองบัวลำพู
อุตส่าห์
ใจบอกว่ามุนอุตุย
ผมมีเวลา เฮ็ดแต่เวียก เท่าไหร่
FASTAR ค่ะ
ค่ะค่ะคงจะจำได้อยู่หรอก
ภาษาไทยก็ได้ชื่อหนูค่ะ
เอาปากกาเมจิกเลย
เอ้ย
เอาปากกาก็ได้ปากกาเมจิกจดใส่กระดาษเลย
ชาติหนึ่งมันจะปล่อยคลิปสักคลิปหนึ่งค่ะ
<laughs>
ไปแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณมาก
ไปแล้วค่ะ
ก็สวยๆตั้ง
เดี๋ยวพาไปเที่ยวกวานอันนี้ ไปไหนก็ไปแล้ว
วัดพะเยา
ไปไหม
ไปสิ
ฮะอันดา
ไป
แล้วก็ไหนๆก็มาแล้วไง
แคว้นพะเยาต้องใช้ iPhone จะได้สวย
โพสต์ก่อนไปแอวพะเยาด้วยกันเจ้า
เดี๋ยวเราก็จะนั่งกินข้าวปลานะคะทุกคน คือซื้อส้มตำมาแล้วไม่มีที่กินข้าวนะคะ เราก็เลยจะแบบว่า
ชีวิตกระเทยนะคะ
มานั่งกิน ข้างทางกันตรงนี้เป็นศาลา เปลี่ยวๆแบบว่าขออนุญาตนะคะ ทุกคนก็จะแบบนั่งกินข้าวก็เลยไม่เข้าใจแซ่บปะ <coughs>
จะปลาคือเรื่องเนาะ
เออ ปลาแดกก็แซ่บเนาะ
ส้มตำน้ำปลาร้าแซ่บอะไรก็อร่อย
แซ่บแซ่บ แซ่บ
โอ๊ยอุ้ยกินด้วยกันเนาะ
บอกปอย
พอบะอิ่ม
อะไรอยู่
ตอนนี้เราก็มาถึงพะเยาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่บ้านเพื่อนเรียบร้อยแล้ว ก็วันนี้เพื่อนก็จะพาออกไปเที่ยวนะคะ อันนี้คลิปแรกก็คือแบบเดินทางออกมาจากจังหวัดลำปางนะคะ แต่ว่าคลิปถัดไปเดี๋ยวเพื่อนพาเที่ยวที่พะเยานะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ